อีกหนึ่งงานที่บอกว่าน่าสนใจมากเขาใหญ่เนี่ยนะคะเป็นแบบสถานที่จัดงานนะอย่านึกถึงแต่ดนตรีกีฬาก็ไม่แพ้นะคะอย่างกุ๊กเนี่ยได้มีโอกาสตูเดอฟาร์มนะคะจำได้เลยว่าปั่นจักรยานไปถึงแถวแถวเดลี่โฮมอ่ะเราร้องไห้เพราะว่า มันไกลมากแต่ว่าปรากฏว่าที่ร้องไห้เพราะอะไรเพราะอยากกินไอติมของเดลี่โฮม <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเรานึกว่าเรามาเที่ยวแล้วเราได้บรรยากาศแต่ว่าตูเดอฟาร์มมันค่อนข้างโหดมาก70กิโลกว่า พอรู้ว่ามีเขาใหญ่มาราธอนเนี่ยรู้สึกว่าแหมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายมาวิ่งบ้างละแต่การจัดงานเขาใหญ่มาราธอนที่จัดมาถึง5ปีจะยังเดินหน้าต่อไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราต้องมาคุยกันเรียนเชิญนะคะพลเอกนินนาถเบี้ยวไข่มุกนะคะกรรมการอำนวยการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะผู้จัดการแข่งขันเขาใหญ่มาราธอนและฝ่ายเทคนิคค่ะ
เดี๋ยวเท้าความก่อน
อ้าว
ไปไปมาแล้วก็ยืดยาวอีกแล้ว
<laughs> ค่ะ
คือ เขาใหญ่เนี่ยฮะ พูดจริงๆก็คือว่า พระพันปีหลวง
ค่ะ
พระราชินีนาถรัชกาลที่9ท่านฝาก ตอนนั้น ประธานองคมนตรีพลโทสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นแม่ทัพภาคที่2ท่านมาจากพลล่ม ลพบุรี
ค่ะ
มาเป็นแม่ทัพ แล้ว พระพันปีหลวงก็ฝากบอกคุณสุรยุทธ์ฝาก เขาใหญ่ด้วยนะ ช่วยดูแลด้วย จากตรงนั้นเนี่ยมันเป็นชมรมเล็กๆพิทักษ์เกี่ยวกับเขาใหญ่ น้องๆที่เจ้าหน้าที่เขาใหญ่เนี่ย น่าจะ รับทราบแต่ตอนนั้นยังไม่มา ก็พยายามทำกิจกรรมขึ้นมาจนกระทั่ง ปรับเป็น มูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พอรู้ว่าเขาใหญ่เนี่ย เป็นผืนป่าที่สมบูรณ์ ต้องมีคนดูแล เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ย ผู้พิทักษ์ป่าทั้งหลายเนี่ย มีทั้ง ข้าราชการที่บรรจุ กับลูกจ้างชั่วคราว ลูกจ้างชั่วคราวก็คือ ลูกจ้างรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน ซึ่งเบิกอะไรไม่ได้ เวลาเข้าไปพิทักษ์ป่า เขาเข้าป่าไปดูไปเจอผู้ที่ตัดไม้ทำลายป่า ปะทะกันขึ้นมา พวกนี้มีอะไร อาจจะมีปืนลูกซอง ที่ทางราชการจัดหาให้ แต่ผู้ที่ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย ไม่ใช่พี่นะฮะผมชี้ไปเรื่อย เขา ปืนสงคราม อาวุธสงคราม M16 อาก้า AK47 มันสู้กันไม่ได้ เมื่อเกิดการสูญเสีย เขาเบิกอะไรไม่ได้เลย
อืม
ลูกเมีย เขาไปต่อไม่ได้ ทางมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย ก็เลยประกันชีวิต ให้กับผู้พิทักษ์ป่า นึกว่าจะทำแค่เขาใหญ่ไม่ใช่ ทั่วประเทศอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศซึ่งมีผู้พิทักษ์ป่าเนี่ย ตีสักประมาณ 10,000 บวกลบ ฉะนั้นเมื่อเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ทุกส่วนเขามีราคาหมด ทั้งตา ทั้งหูทั้งแขนทั้งขาแม้กระทั่งชีวิตตีเป็นราคาหมด เมื่อเป็นอะไรขึ้นมา ก็ขอเงินสินไหม 500,000 มั่ง 700,000 มั่ง 900,000 มั่ง ทายาทก็มารับไป จะได้ มีทุนการศึกษา มีอะไรต่อไปอีกไม่เป็นภาระกับสังคม เราก็ทำมาตลอด มูลนิธิเนี่ย เสียเบี้ยประกัน ต่อปีเนี่ยประมาณ 1.2 ล้านถึง 1.4 ล้าน ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ปีที่แล้วมาบวกลบคูณหารดูแล้ว การที่มูลนิธิจ่ายเบี้ยประกันให้บริษัทประกันเนี่ย บริษัทประกันได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
การสูญเสียน้อยลง
ค่ะ
ก็เลยยกเลิกการประกัน อันเนี้ยมาตั้งเป็นกองทุนให้กับผู้พิทักษ์ป่า เขาเป็นอะไรขึ้นมา อนุมัติแค่ตรงนี้ไม่งั้นต้องสอบสวน
อืม
เป็นยังไงเงินสินไหมจะได้เมื่อไหร่อะไรมันเนิ่นนานออกไป
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยก็คือเป็นกองทุนละ ผู้พิทักษ์ป่าอุบัติเหตุเป็นอะไรขึ้นมาบอกมาที่มูลนิธิ นอกจากพิทักษ์ป่าแล้วเป็นเรื่องของ อุปกรณ์ ชุดฝึกมีไหม อ้าว อุทยานแห่งชาตินี้ขอมา200ชุด จัดให้ กรมอุทยานแห่งชาติขอกล้องติด ต้นไม้เพื่อจะดูพฤติกรรมของสัตว์ระบบจัดระบบนิเวศ3 ล้าน 4 ล้านจัดให้ ก็เลยบอกให้รู้ว่า เขาใหญ่เนี่ยมีความสำคัญ ที่ต้องดูแล และคนดูแลคือผู้พิทักษ์ป่า ทั้งหลาย เราผมพูดกับพิศักดิ์ เราได้อุณหภูมิจากเขาใหญ่ ได้ความชื้นจากเขาใหญ่ ได้น้ำจากเขาใหญ่ มาทำธุรกิจของเรา งั้นการจัดเขาใหญ่มาราธอนเนี่ย ผมต้องการคือต้องการ เงิน มาทำกิจกรรมนี้ผมได้จากไหน ผมก็ตะเวน ใครที่มีโรงงานเลี้ยงสัตว์อยู่รอบเขาใหญ่ กิจกรรม สนามกอล์ฟ โรงแรม ร้านอาหาร น่าจะได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณเขาใหญ่โดยการร่วมกิจกรรมอันนี้ ท่านก็สั่งผมท่านประธานมูลนิธิก็สั่งผมว่า อู๊ดจัดกิจกรรมอะไรหน่อยบอกพี่ครับ เรื่องของ พระราโชบายพระเจ้าอยู่หัว พยายามส่งเสริมให้คนในชุมชน ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขอนามัย คือการออกกำลังกาย ก็ถึงเรียนท่านว่าบอกผมอยากจะจัด งานวิ่งครับ จากไม่รู้อะไรเลย เมื่อท่านสั่งผมก็เขียนโครงการนำร่อง5 ปี61ถึง65เพื่อจะนับ ให้กับชุมชนเพราะฐานเองเนี่ย ไม่เหมือนกับพี่ศักดิ์มีงานวิจัยนู่นนี่นั่นแล้วก็ออกมาพูดได้ ผมไม่มี ผมมีอันเดียวคือ follow me ตามกูมา leader by sampling ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง1 2 3 4 5 5 ปีแล้ว จากปีแรกที่มีปัญหาเรื่องของชุมชน ไม่มี ผมเอาป้ายเขาใหญ่ไปตั้งหน้า บอกระยะวิ่งเท่าไหร่ บางหน้าร้านผม แอบเก็บไปไว้หลังร้าน
ป้ายหายอีก
ป้ายหายอีกเฮ้ยมันเรื่องอะไรวะ
ค่ะ
จะทำที่จอดรถเนี่ย พี่เปียกรู้ดี พี่เปียกดร.วิษณุ ตอนนั้นท่านก็เรื่องของสมาคม ท่องเที่ยวเขาใหญ่ สมาคมพัฒนาท่องเที่ยวเขาใหญ่ก็เพิ่งมารู้ตอนนั้น ว่ามีสองสมาคม สมาคมหนึ่งเจ้าของกิจการอีกสมาคมเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมด้วย มันก็เพิ่งมาเรียนรู้ คือเอาข้อบกพร่องของปี61มาแก้ไขปี
ก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
62มีปัญหาให้แก้ไขทุกปี จนกระทั่งมาปีสุดท้ายเนี่ย65เมื่อครบโครงการนำร่อง5ปี61 65ก็ต้องเอาปัญหานั้นมาแก้ไข นะครับ วันนี้ ผมมี น้องๆมาด้วย พี่สุเมธพี่โหน่งอยู่นะ นี่มือช่วยผมฮะ โหน่งสุเมธรุ่นเดียวกัน73แล้วเหมือนกัน พี่โน้ตปัชญา อันนี้ เจ้าของ Banana Software ระบบเทคนิคระบบอะไรทั้งหลายเรื่อง bib อะไรทั้งหลายเนี่ยการโกง เวลาไม่ผ่าน bib ไปยูเทิร์น เลี้ยวก่อนกำหนด นี่พี่โน้ตจับหมดเพราะมันมีอยู่นี้แล้วก็อดิรุต เป็นมือเป็นไม้ของผมมาช่วยผม อดิรุตนี่เป็น หัวหน้าไซต์ ที่กลางดงของบริษัทฤทธา บริษัทฤทธา ตัวทำงานอีกตัวหนึ่ง นะฮะเกี่ยวกับโรงเรียนต่างๆมีปัญหาปุ๊บพอจบมันก็มี เงินสนับสนุนโรงเรียนทั้ง7แห่งในเส้นทางวิ่งแล้วก็มีมาแจกให้ร่วมกิจกรรม แม้กระทั่งปีสุดท้ายเนี่ย พอจะแจกบอกเฮ้ยโรงเรียนนี้ เอานักเรียนมาเยอะ เยอะกว่าทำไมได้เท่ากัน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราบอกไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นซองที่ ให้โรงเรียน ส่งเสริมกิจกรรมของโรงเรียน
อืม
แต่โรงเรียนเอานักเรียนมาช่วย มากน้อยต่างกันขึ้นอัศจรรย์เชียร์ต่างกัน โรงเรียนต้องดูแล มีค่าใช้จ่าย ไม่เป็นไร เดี๋ยวอดิรุตจะเป็นคนไปตามแล้วก็นอกเหนือจากเงินนี้ซึ่งเบาบางไปได้คือต้องแก้ปัญหาทุกจุด เข้าใจไหมฮะ งั้นตรงนี้เนี่ยโน้ตที่ผมพาโน้ตมาด้วยจากบินมาจากเชียงใหม่เมื่อเช้านี้ แล้วก็รับมาเพื่อ มาตอบคำถามพี่ๆแต่ไม่รู้จะได้มีเวลาหรือเปล่าโน้ตนี่เป็นคนหนึ่ง ที่ไปทำที่เทศบาลยะลา
อืม
เทศบาลยะลาเริ่มจากศูนย์
ค่ะ
ไม่รู้อะไรเลย เหมือนกับผม แต่ขณะนี้เนี่ยผมนับให้ชุมชนแล้ว1 ถึง 5แล้ว
อืม
ชุมชนเห็นแล้วว่าปี1ปี2เฮ้ยดีนะ โรงแรมเต็ม ที่ไม่ใช่ลองวีคเอนด์ด้วย โรงแรมเต็มร้านอาหารมีคนมา คือเราต้องหลีกเลี่ยงเพราะผมไม่สามารถจะปิดถนนวิ่งได้ ผมขอแค่เลนเดียวก็ได้อาศัยพี่โยธินเอาพี่โยธินไปไหนแล้วล่ะพุ่งกับหมูสี มีภารกิจแล้ว เนี่ยครับ มันมีอะไรที่ต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา ก็เลยเรียน พี่ๆที่เป็นผู้นำชุมชน พี่ๆต้องตั้งทีมขึ้นมา พี่ศักดิ์บอกผมแล้ว ผมเห็นใจ อย่าไปหวังส่วนราชการเลยครับ ผู้ว่ารับ สั่งรองผู้ว่าที่จังหวัดมีส่วนการกีฬา มีส่วนประชาสัมพันธ์จังหวัด งานนี้เข้าอะไร เข้างานประชาสัมพันธ์จังหวัดไหม ชักชวนคนมาวิ่ง คนมาใช้บริการในท้องถิ่น เป้าหมายของยะลา ยะลาหนักกว่าเขาใหญ่ มีระเบิดรอบบ้าน เดี๋ยวปุ่มเดี๋ยวปึ้งปั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่เขายังจัดได้ เขาเริ่มต้นจากศูนย์ เขาใช้งบตรงนั้นไปเท่าไหร่ ประมาณ 9-10 ล้าน เทศบาลยะลา จัดแต่เขาได้อะไร เขาได้นักท่องเที่ยว ร้านอาหารเต็ม ศักยภาพที่ตามมามีอีกเยอะเลย จากการจัดกีฬาวิ่งถนน ไม่ใช่วิ่งในภูมิประเทศ นะครับ นี่ก็เลยเรียนได้ว่า มีที่มาที่ไป แล้วเป็นการดีมากที่พี่ๆจะรวมตัวกันเพื่อจะจัดต่อ ข้อบกพร่องที่ผมจัดมา ที่แล้วมา คือมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรม มีอยู่4ข้อ ซื่อสัตย์สุจริตเสียสละ และจงรักภักดี งั้นถ้าผมจัด เราจัดกิจกรรมแล้ว เรื่อง ผม ไม่ได้ขอถ้วยพระราชทาน ก็ไม่ได้ ผมต้องขอถ้วย พระราชทาน เมื่อขอแล้ว ทำไม่ดี ก็ไม่ได้ ต้องจัดให้สมพระเกียรติ เนี่ยครับผมถึงบอกผมพูดกับดร.สมเกียรติวันนั้นมางานแต่งงานลูกของพี่ธงชัย นั่งข้างๆผม พี่ถึงบอกพี่นินาถ พี่ทำมาตรฐานไว้สูงมาก คนอื่นทำไม่ได้เฮ้ยพี่เข้าใจผิดแล้ว ผมทำให้ดู เพียงแต่ว่า พี่จะทำยังไงต่อขณะนี้เนี่ย นอกจากเห็นตัวอย่าง 1-5 แล้ว อันต่อไปคือ Facebook เขาใหญ่มาราธอน มีคนติดตามอยู่ 60,000 บวกลบ
อืม
60,000 บวกลบ พี่ได้ตรงนี้นะไม่ต้องไปสตาร์ทใหม่ พี่จัด คนที่เกี่ยวกับแอดมินไอทีพี่เอาไปเลย ตอบคำถามใน Facebook ตอบคำถามในมีเดีย เขายังเกาะติดอยู่ว่าครั้งที่6เมื่อไหร่ บอกได้อย่างนี้ว่าเมื่อหน้าหนาว ผมไม่จัดหน้าร้อนหรอก แล้ว ขอเสนอแนะอย่างหนึ่งว่า ผมมีข้อบกพร่องนิดหนึ่งก็คือ42กิโล
ค่ะ
42กิโล นั่นคือเขาใหญ่มาราธอน แต่ถ้าพี่จะทำครั้งที่6ผมเสนอแนะพี่จัดฮาล์ฟมาราธอน21กิโล เพราะคนวิ่งเร็วที่สุด ประมาณชั่วโมง15นาที เวลาของทีมชาติ วันนั้นที่หนึ่งของเขาใหญ่มาราธอนชั่วโมง16นาที แต่ถ้า พี่ต้องการ12กิโล12กิโลใช้เวลา มันขึ้นไปอีก21กิโลเข้าใจไหมฮะ จาก21กิโลไป42กิโลมันขึ้นไปอีก1เท่า ผมต้องดูแลนักวิ่งในเวลากลางคืนผมต้องติดไฟ ถนนทุกๆ25เมตร ขึ้นเสาไฟงานวัดก็คือหลอดนีออน 3-4 หลอด อีก1,000 กว่าต้น
อืม
เพื่อจะให้แสงสว่างนักวิ่ง ที่วิ่งเกิน3ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดแค่ 10% 10% ของนักวิ่ง ทั้งหมด 6,000 กว่า เพิ่มภาระ เพิ่มค่าใช้จ่าย แต่ผมไม่จัดไม่ได้ เพราะว่าชิงถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
สำหรับ42กิโล เข้าใจไหมฮะ งั้นผมให้ตุ๊กตาว่า พี่อาจจะ คิดว่าถ้าจัด เอาถ้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดไหม ถ้วยองคมนตรีไหม แล้วเมื่อจบ21กิโลเนี่ย จากการปล่อยไปภายใน2ชั่วโมงครึ่ง พี่แจกรางวัลเจ็บแล้ว
อืม
แต่ถ้า42กิโลพี่รอต้องถึง4ทุ่มกว่า ถ้าพี่ปล่อย4โมงเย็น เนี่ยครับเป็นอะไรที่ต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา
ค่ะ โอ้โหฟังแบบนี้แล้วคือเห็นเลยว่ามีองค์ความรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากจะจัดเนี่ยมาปรึกษาได้เลย
ไม่ จัดได้เลย
จัดได้เลย
ขณะนี้เนี่ย ข้อมูล คน 6,000 กว่าคนเนี่ย พี่มีอยู่ในกระเป๋าแล้วคนโคราชมาวิ่ง 1,000 Facebook คนติดตามอยู่ 60,000 บวกลบ พี่ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ งั้นสิ่งที่พี่จะได้จากการจัดกิจกรรมวิ่งถนน ในช่วงหน้าหนาว มันจะตามมาอีก ขาดทุนคือกำไรอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพูดไว้ นะครับ ผมคิดว่า หัวหน้าชุมชน หัวหน้าหมู่บ้านอะไรทั้งหลายเนี่ย มีศักยภาพพอครับ ถนนในเครือข่าย ที่ธนรัฐ มีเส้นทางเชื่อมเยอะแยะ จัดได้ครับ พี่ศักดิ์พูดถึงเรื่องดอกบงดอกไม้เห็นชัดดอกไม้ ชุมชนไม่ยากครับ หน้าบ้านตัวเอง เอาไม้ดอกเม็ดไม้ดอกอะ พอถึงหน้าฝนหน้าหนาวโยนมันหน้าบ้านนั่นแหละเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง สวยงาม พี่ไม่ต้องไปทำอะไรปลูกเลย ไอ้ที่เราไปญี่ปุ่น ไปสวิตเซอร์แลนด์อยู่ข้างทางน่ะมันก็อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับฝากนะครับเพราะว่า ผมเองผมไม่มีอะไรที่เขาใหญ่เลย ผมมีใจ ผมชอบเขาใหญ่ ผมมาถามพี่ศักดิ์ ถามพี่โก้ทอสคาน่า หลังเล็กๆมีที่ดินด้วยประมาณเท่าไหร่ บอก49ล้านกว่า ผมบอกไอ้กว่านะผมมี
เล็กเล็กเล็ก
ผมขาดอีก49ล้าน
ค่ะ
นะเล่าสู่กันฟังครับ
ค่ะ
ผมอนุโมทนานะครับว่าถ้าพี่จะจัดกิจกรรมวิ่งถนนต่อเป็นปีที่6เพราะตอนนี้ สมาชิกใน Facebook เนี่ย ชอบใจมาก
ค่ะ
ถามอยู่ว่าเมื่อไหร่
เรามีฐานแฟนอยู่แล้ว
แล้วถ้าพี่จัดเอง
ค่ะ
ชุมชนจัดเอง พี่อาจจะไม่ต้องคอย ช่วง long weekend หรือ weekend ปกติ พี่ตั้งได้เลยทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ตอบคำถามไหมครับพี่ศักดิ์ ไม่ทราบว่าพี่
ชัดเจนค่ะตั้งแต่เท้าความมาจนถึงตรงนี้หนูขอถามนิดนึงได้ไหมหนูขอถามนิดนึง
เดิ มผู้ใหญ่บอกว่า เฮ้ยอู๊ด จดลิขสิทธิ์ด้วย
เออ
บอก พี่ครับ เขาใหญ่มาราธอน สองคำเนี้ย คำว่ามาราธอนเนี่ย มันคำอินเตอร์
ค่ะ
คำว่าเขาใหญ่ มันก็ใช้กันทั่ว แล้วพี่จะให้ผมจดเขาใหญ่มาราธอนลิขสิทธิ์ว่าห้ามใครใช้เหรอ มันไม่ใช่ ศึกษาฝ่ายกฎหมายแล้ว มันไปจดไม่ได้ และไม่ควรจดด้วยยกเว้น เขาใหญ่มาราธอน โดยมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ว่าเจิ้นยาวไปหมดบอก กรมสมเด็จพระเทพ ท่านบอกว่า การ์ตูน ที่ท่านเขียนที่เสื้อ แล้วก็เซ็นสิรินธรไว้
ค่ะ
มีหลายเวอร์ชั่น หลายตัวหลายสัตว์หลายชนิดมาก แล้วก็มีคน เอาไปทำ เสื้อ ทีเชิ้ตปั๊มนู่นปั๊มนี่ขาย ก็มีการว่าจะ ฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์พระองค์อย่างนี้ เขาเอาผลงานเรา ไปหารายได้ให้ครอบครัวเขามีรายได้มากขึ้น แล้วจะไปฟ้องเขาจะไปอะไรมันถูกเรื่องไหม นี่คือพระองค์มีเมตตา เมืองมูลนิธิเราก็บอกก็น่าจะใครจะใช้อ้าว
ยกให้เป็นประโยชน์ของประเทศไป
ปี 66 นี้ เขาใหญ่หรือจะเป็น
ค่ะ
เขาใหญ่ฮาล์ฟมาราธอน
เออ
พี่จัดได้ครับ happy มาก แต่พี่อย่าเอาตัวเงินว่าจะต้องกำไรเท่านู้นเท่านี้เป็นตัวตั้ง
ค่ะ มองไปที่ปลายทางว่ากระจายรายได้ไปยังชุมชนเกิดการพักแรมมากขึ้นขายอาหารได้มากขึ้นคึกคักมากขึ้น
เพราะว่า ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ เป้าหมายคือพี่จัดให้พอดีพอดี
ค่ะ
อย่าหวังกำไรเพราะค่าสมัคร500 บาท
อืม
เสื้อ1ตัว อตีซะ120 บาท เหรียญ1เหรียญ สั่งประเทศจีน ถ้าจะต่อเนื่องนะฮะ ปีนี้พี่ทำเหรียญรูปกระต่ายได้เลย ข้างหลังพี่ผมไม่ได้ลิขสิทธิ์ พี่จะเอาข้างหลังของเหรียญช้างมา พี่จะจิ๊กซอออกมาข้างหลังเนี่ยพลิกแล้วเป็นรูปมรดกโลก มันเป็นจุดขายแล้วเป็นจุดแม่เหล็กดึงดูดให้คนมาวิ่ง แล้วเขาใหญ่เนี่ยพี่จัดเหรียญตามปีนักษัตรได้เลย ปีหน้าจะเป็นอะไรจะเป็นแพะจะเป็น
จะได้เกิดความต่อเนื่อง <laughs> ค่ะ
งูเงออะไรก็ได้ นะครับเป็นอะไรที่ เราได้เปรียบกับคนอื่นเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนเลย
ประกันอุบัติเหตุ
ค่ะ
ผมประกันอุบัติเหตุให้ ผู้
นักวิ่งด้วย
วิ่งนักวิ่งทุกคน
ค่ะ
เป็นประกันรวม หกล้มครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วอยู่ในเกณฑ์ 20,000 ตายได้ 200,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับประกันให้หมดแล้วก็อาหาร ฉะนั้น500 บาทเนี่ย จบแล้ว ไม่มีกำไรแล้ว แค่ bib คอมพิวเตอร์ชิปคอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่เบอร์วิ่งแล้วมีรูปอย่างของพี่โน้ตเนี่ย ที่โน้ตทำเนี่ยไปทำที่ยะลาเนี่ย เฉพาะตัวนี้ก็เข้าไป400กว่าบาท นะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าการทำกิจกรรมของ ชุมชนหมูสีขนงพระหรือว่า หนองสาหร่ายหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยได้ประโยชน์ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
โอ้โหแม้จะมีเวลากระชับแต่ก็มาให้ รายละเอียดได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะคงต้องบอกว่าเขาใหญ่มาราธอนเนี่ยนะคะเปิดโอกาสให้กับหลายๆท่านนะคะได้มาสัมผัสกับเส้นทางที่มันแปลกใหม่ออกไปนะคะด้วยสองเท้าแล้วก็ด้วยสายตาที่มันไม่เหมือนกับเวลาที่นั่งรถเวลาที่เราออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งก็ดีเนี่ยความรู้สึกในการสัมผัสกับธรรมชาติมันต่างกันมากเลยเพราะฉะนั้นคงจะน่าเสียดายหากว่าเขาใหญ่มาราธอนจะไม่ได้มีขึ้นต่อไปเพราะว่าเพียงจบแผนงานแต่ถ้าเผื่อมีผู้ประกอบการเข้ามาช่วยกันแล้วเล็งเห็นถึงความสำคัญอย่างที่ทางด้านของท่านพลเอกนินนาได้เล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะว่ามันจะมีผลในเชิงของการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนผู้ประกอบการร้านค้ากิจกรรมนี้น่าสนใจมากนะคะและอยากจะให้สานต่อซึ่งองค์ความรู้ต่างๆวันนี้เนี่ยเรียกว่าทีมงานเนี่ยยกมาทั้งเซตบินมาจากเชียงใหม่ก็มาด้วยวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะอุตส่าห์บินมาเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปพูดคุยกันต่อได้เพราะวันนี้เนี่ยเราตั้งนั่งล้อมวงกันเนี่ยเราจะได้จับเข่าคุยกันเจอกันในหลายแวดวงหากว่าเราจะจัดกิจกรรมมาราธอนขึ้นมาเนี่ยนี่คือองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้วคนก็มีอยู่แล้วฐานแฟนก็มีอยู่แล้วต่อยอดได้เลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาฝากกันนะคะสำหรับเสวนาในช่วงนี้ค่ะ